สีนี้นี่ดูด้วยตาหรือมองด้วยตากับเนื้อแท้สีจะสวยมากเลยนะครับ สีเทาดำ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคาน
สวัสดีครับ ผมมิวมิตซู JMC นะครับจากมิตซูสาขาสายไหมนะครับ วันนี้พามารู้จักพี่เบิ้มอีกหนึ่งคันครับกับสีใหม่นะครับ สีเทาดำครับ สีนี้ครับผมก็สีนี้นี่ดูด้วยตาหรือมองด้วยตาอย่างเงี้ยกับเนื้อแท้สีจะสวยมากเลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมจะพยายามไม่ได้ปรับสีนะครับ จะให้พี่ๆน้องๆเห็นสีที่ใกล้เคียงของจริงที่สุดนะครับ มามาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง แล้วคันนี้ผมแต่งอะไรให้อ่ามาดูจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ นี่ผมจะติดตัวอักษรตัวนี้ก่อนเลย Xpander Cross ครับ ก็ผมจะแนะนำเป็นสีโครเมียมเนาะเพราะว่ามันจะตัดกับตัวรถได้อย่างพอดีเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวอักษรเนี่ยดูเด่นขึ้นมาด้วยทำให้รถคันนี้ดูมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นด้วยอ่าทีนี้กระจังหน้าของ Xpander Cross นะครับ สังเกตไหมฮะ จะเป็นเขี้ยวเป็นเขี้ยวเป็นเขี้ยวแบบนี้ แล้วโครเมียมตัวนี้เป็นโครเมียมรมดำด้วยนะครับ จะทำให้กลืนกับสีและตัดกับโครเมียม ดังนั้นลองสังเกตด้านหน้าเป็นไงฮะ สวยสวยมากเลยใช่ไหมครับ ก็รถคันนี้ดูสวยดูแมนด้วย สวยใช่ไหมล่ะ <laughs> ทีนี้เจ้าไฟดวงนี้ครับ นี่เขาเรียกว่า Crystal Light แอล อี ดี นะครับ ไฟนี้จะเป็นไฟหรี่นะครับ ก็เวลาเราเปิดไฟหรี่ครับ จะช่วยให้คันข้างหน้า เห็นเราในเวลากลางคืน ยามวิกาลฝนตกหรือหมอกลงจัด ก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเราด้วยนั่นเองนะครับอุปกรณ์แบบนี้มันต้องมีประโยชน์ด้วยนะครับ <laughs> ถัดมานี่คือไฟหน้านะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบสองชั้นเนาะเป็น แอล อี ดี ทั้งคู่ไฟหนึ่งเป็นไฟหน้าอีกไฟหนึ่งเป็นไฟสูง เป็นทั้ง แอล อี ดี แล้วก็เป็นสีขาวด้วย ก็ส่องสว่างเห็นชัดนะครับ แล้วก็เมื่อเป็น แอล อี ดี จะทำให้อายุการใช้งานนานขึ้นทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยอ่านี่คือชุดแต่งของเจ้า Xpander Cross นะครับ สังเกตไหมครับว่าจากด้านหน้าจะเป็นดำอ่าดำด้านมาเป็นซุ้มล้อและยาว มีกาบข้างประตูจนถึงด้านหลังเลยนะครับอ่าชุดแต่งนี้ทำให้ดูดุดูแข็งแรงนะครับทำให้รถคันนี้ดูแมนขึ้นด้วยนะครับอ่าถัดมาเจ้าแม็กรุ่นนี้นะครับจะเป็นแม็กดาวนะครับห้าก้านห้ารูนะครับจะเป็นดำปัดเงาเป็นของเจ้ามิซูแท้เลยนะครับเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับก็ทำให้รถคันนี้ดูแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับเวลาใส่แม็กใหญ่ๆรถมันจะดูมีเสน่ห์ครับผมและถัดมานะครับผมยังเสริมโง่เฮงให้กับรถคันนี้ด้วยนะครับคือนี่เลยนี่คือเราจะเติมคิ้วให้รถนะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับทำให้รถคันนี้ดูหล่อขึ้นด้วยนะครับพอเรามาดูด้านท้ายนะครับรถคันนี้จะถูกติดราวหลังคาตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับอ่าจะมีราวทั้งสองด้านนะครับถูกติดมาจากโรงงานเลยนะครับก็ สำหรับ Xpander Cross นะครับซื้อแหลกนะครับในการขนสัมภาระเพิ่มขึ้นติดตั้งได้เลยนะครับสวยด้วยแข็งแรงด้วยนะครับอ่าแล้วเจ้า Xpander Cross เนี่ยยังมีตัวนี้ด้วยอ่าครีบฉลามนะครับก็จะเป็นเสาอากาศวิทยุตัวหนึ่งครับที่ไม่ใช่แค่เสาแต่มันยังมีเสน่ห์ด้วยมันทำให้รถคันนี้เป็น The Shark <laughs> ก็เป็นครีบฉลามครับทำให้รถคันนี้ดูสวยขึ้นอ่าแล้วก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะครับอ่าอันนี้จะถูกติดมากับตัวรถแล้วนะครับเป็นสปอยเลอร์แบบนี้เลยแต่เราสามารถติดสปอยเลอร์เพิ่มได้ที่มันแบบแอ่นแบบหางเป็ดเลยอ่าอันนั้นก็จะดูเท่อีกแบบหนึ่งจะดูสปอร์ตขึ้นด้วยนะครับ ด้านท้ายเนี่ยไม่พูดไม่ได้เลยนะครับกับเจ้าไฟดวงนี้ครับนี่ไฟดวงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี Tube นะครับเวลาสว่างเนี่ยมันจะเป็นเส้นเส้นเนี่ยจะลากยาวแบบนี้เลยอ่าแล้วก็พอเป็น แอล อี ดี อายุการใช้งานนานแล้วแถมยังสวยด้วยนะครับถัดมาด้านล่างนะครับ นี่คือสิ่งที่ มิตซู JMC นำเสนอลูกค้ามาตลอดนะครับนั่นคือ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับมีทั้งหมดสี่จุดนะครับก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คือเวลาเราติดสองจุดเนี่ยมันทำงานได้ไหมมันทำงานได้ครับทำงานที่ตัวถอยหลังนะครับ แต่เรามีด้านข้างเนี่ยเพื่อให้สัญญาณเนี่ยกระจายออกด้านข้างด้วยทำให้ความปลอดภัยในการถอยนั้นมีมากขึ้นครับผมทีนี้มาเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านท้ายครับ นี่เป็นไงฮะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้า Xpander Cross คันนี้นะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับแล้วก็เป็นเจ็ดที่นั่งแท้นะครับก็ที่นั่งแถวสามเนี่ยไซส์ผมเนี่ยอ่าผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับน้ำหนักอยู่ประมาณเจ็ดสิบนั่งแถวหลังได้ เข่าไม่ชนนั่งสบายได้รับการการันตีจากลูกค้าหลายๆท่านแล้วนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับอยากให้ลองนั่งดูก่อนนะครับและบอกเลยว่าคันนี้นั่งได้จริงด้วยนะครับและนี่คือสิ่งที่ผมจะอวดนะครับคือเจ้าตัวนี้เลยครับนี่คือผ้ายางเข้ารูปกระดุมนะครับแบบ หก ดี นะฮะก็ผมเนี่ยจะปูสามแถวก่อนทั้งสามแถวที่พื้นขึ้นด้านข้างรวมถึงยาวมาด้านหลังแบบนี้เลยนะครับก็ถามว่าทำไมถึงต้องปูขนาดนี้ครับก็ในกรณีที่เราบรรทุกของนะครับอย่างเงี้ยอ่า เราพับเบาะลงไปนะครับ แล้วเราต้องการวางของตัวนี้จะช่วยเป็นตัวกันเปื้อนให้ลูกค้าได้ด้วยนะครับของสวยๆดีๆอย่างนี้ต้องมีประโยชน์ด้วยนะครับอย่างนี้มิตซู JMC จัดให้ครับผมพอมาดูด้านในนะครับด้านในนะครับเห็นไหมฮะนี่ผ้ายางเข้ารูปกระดุม หก ดี แบบที่ผมบอกนี่ครับผมปูให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็อยากจะอวดก็คือด้านหน้านะครับผมได้เปลี่ยนจอหกนิ้วเป็นจอ Android เก้า นิ้วนะครับทำให้ดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเจ้าหน้าจอกลางตัวนี้นะครับเจ้าหน้าจอกลางตัวนี้นะครับจะเป็นจอกลางสิบนิ้วนะครับเป็น Mirror Link นะครับก็คือด้านหน้าเล่นอะไรด้านหลังจะแสดงผลตามนะครับทำให้ผู้โดยสารตอนหลังสามารถดูหนังดูการ์ตูนฟังเพลงนะฮะทำให้เกิดความเพลิดเพลินตลอดการเดินทางและการเดินทางนี้จะไม่ใช่การเดินทางที่น่าเบื่ออีกเลยนะครับก็เขาเรียกว่ามีความสุขร่วมกันทั้งคันเลยอ่าแล้วก็มาดูตัวนี้ฮะ นี่ครับผม นี่คือกล้องหน้านะครับก็จะเป็นกล้องหน้าแบบติดกระจกนะครับก็ต้องบอกก่อนว่ากล้องหน้าตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ที่ผมมีนะครับ สามารถแสดงผลที่หน้าจอตัวนี้ได้ด้วยอ่า และสุดท้ายนะครับในชุดแต่งชุดนี้ภายในนะครับผมจะติดตั้งเจ้าตัวนี้เข้าไปด้วยครับคือนี่ครับผมนี่คือตัว Super Charge นะครับเป็นอุปกรณ์ชาร์จแบตตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ไฟวิ่งเข้าโทรศัพท์เร็วมากนะครับก็จะชาร์จแบตเร็วขึ้น เคยเจอไหมครับกับการชาร์จแบตที่ตลอดการเดินทางนี้เหมือนไม่ได้ชาร์จเลย <laughs> อุปกรณ์ตัวนี้นะครับทำให้ชาร์จแบตเร็วขึ้นนะครับก็ได้รับการทดลองมาเรียบร้อยแล้วว่าใช้งานได้จริงสุดท้ายนะครับก่อนจะจากกันก็ต้องขออวดอุปกรณ์เพิ่มอีกสักสองอย่างนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าฟิล์มคันนี้นะครับที่ลูกค้าเห็นนะครับผมให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับขอวงเล็บตัวโตๆเลยนะครับว่านี่คือฟิล์มเซรามิกรุ่น Ultimate Nano นะครับให้แบบนี้ให้จริงๆนะครับแล้วมีใบรับประกันถึงสิบปีด้วยนะครับฟิล์มเซรามิกแท้มิตซู JMC จัดให้ครับผมอ่าแล้วก็นี่ครับผมนี่คือระบบกุญแจอัจฉริยะนะครับก็ต้องบอกเลยว่านี่คือ keyless entry นะครับเวลาเรามีกุญแจติดไว้ที่ตัวนะครับเราสามารถกดปุ่มตรงนี้เพื่อเปิดรถหรือล็อกรถได้เลยนะครับอ่า แล้วก็ต้องขออวดระบบอีกระบบหนึ่งนะครับคือเจ้าระบบปลดล็อกศักยภาพรถนะครับเจ้าระบบนี้นะฮะจะอยู่ใน Mitsu Pajero นะครับผมได้ยกเอามาใส่ใน Xpander คันนี้เลยนะครับหนึ่งในนั้นนะครับคือระบบ Central Lock นะครับรถคันนี้นะครับหลังจากนี้วิ่งไปด้วยความเร็วเกิน สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถคันนี้ล็อกเรียบร้อยแล้วเมื่อไหร่ที่เราจอดเข้าเกียร์ P รถก็จะปลดล็อกแบบอัตโนมัติให้เราด้วยอีกหนึ่ง option นะครับที่ผมว่ามีประโยชน์มากๆเลยคือเจ้าระบบค้นหารถครับนี่ฮะขอสาธิตให้ดูเลยครับคือเวลาที่ลูกค้านะครับไปจอดรถที่ห้างหรือในลานจอดรถบางที่แล้วบังเอิญลืมว่าตัวเองจอดรถไว้ตรงไหนนะครับให้กดล็อกสองครั้งแบบนี้นะครับ จะมีเสียงแป้นขึ้นมาแบบเมื่อกี้นะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะลองทำอีกทีนะฮะนี่ รัวแบบนี้เลยครับ รถมันจะเรียกหาเรานะฮะทำให้เรารู้ว่าเราจอดรถไว้ตรงไหนนะครับมีประโยชน์มากเลยใช่ไหมครับกับเจ้าระบบนี้นะครับเป็นไงบ้างครับกับเจ้า Xpander Cross สีเทาดำคันนี้นะครับกับระบบและออปชันแบบนี้นะครับที่ผมแต่งให้ลูกค้าแบบนี้เลยก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจมองหารถแล้วคิดจะออกรถ Xpander Cross นะครับกับฟังก์ชันโดนๆแบบนี้เต็มๆแบบนี้นะครับทางผมมิวมิตซู JMC นะครับจัดให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะครับยังไงผมจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ทางด้านล่างนะครับเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยหรือสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถการออกรถได้นะครับทีมงานมิตซู JMC รอตอบอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมมิวมิตซู JMC และทีมงาน JMC ทุกท่านนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ สวัสดีครับผมมิวมิตซู JMC นะครับจากมิตซูสาขาสายไหมนะครับวันนี้เรามาร่วมแสดงความยินดีกับลูกค้ากันดีกว่าครับกับเจ้า Xpander Cross คันนี้ครับสีเทาดำใหม่ด้วยและบอกเลยว่าคันนี้จัดแต่งเต็มด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของลูกค้ากันดีกว่าว่า อชอบอะไรในรถคันนี้นะครับแล้วมีความรู้สึกกับทีมงานมิตซู JMC ยังไงบ้างนะครับ ไปกันดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณพ่อเชิญนี้ครับสวัสดีครับคุณพ่อแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมธนัทครับ
อ่าฮะคุณพ่อธนัทนะครับอ่า
อ่า
สอบถามหน่อยครับคุณพ่อทำไมคุณพ่อถึงเลือกรถยนต์มิตซู Xpander Cross คันนี้ครับเป็นรถของคุณพ่อเอง
จริงๆแล้วเนี่ยผมเอ่อพูดง่ายๆก็คือเป็นครอบครัวมิตซูอยู่แล้ว
อ่า
ตั้งแต่รถคันแรกผมก็ใช้มิตซูมาก่อน
อ่าฮะครอบครัวมิตซู
อ่าของลูกชายเอ่อครอบครัวมิตซูแล้ว คันที่เราขายไปก็เป็นมิตซูแล้วที่ผม ลูกชายก็ใช้มิตซูอยู่
อ่าฮะ
อ่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นพอมาเจอครอส ถูกใจมาก
อ่าฮะ
ก็เลยว่าเออ มันมีมันมีอะไร ที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นจาก ตัว จี ที
อ่า
อืม ก็เลย คิดว่าตัวเนี้ย
อ่าฮะ
ถูกใจเราละอืมโดยเฉพาะสี
อ่า
ผมเลือกสีนี้เพราะว่า มัน มันดูบึกบึนดูขรึมดีอืม
อ่า ก็คุณพ่อเป็นครอบครัวมิตซูอยู่แล้วนะครับเชื่อมั่นในรถเชื่อมั่นในแบรนด์นะครับแล้วก็ตอนแรกเนี่ยเจอ Xpander แล้วถูกใจเพราะว่าอ่าเราต้องการที่จะสามารถนั่งได้หลายคนเพิ่มขึ้นอ่า
ใช่แล้ว ก็อยากจะจริงๆก็คือ ในบ้านเราเป็นครอบครัวใหญ่เราก็เลยอยากได้รถครอบครัว จะไปไหนก็โอเคไปได้หลายๆคน
อ่าฮะ
อืมก็เลย เอา Xpander น่าจะตอบโจทย์เรา
อ่า
อ่าเวลาเราไปไหนก็เออไปได้ทั้งหมดเลยไม่ต้องไปหลายๆคัน
อ่าฮะ
อืม
โอเคครับงั้น ก็ถามความรู้สึกหน่อยครับตั้งแต่วันแรกที่คุณพ่อเจอผมคุณพ่อเจอช่องทางไหนและตั้งแต่เราคุยกันจนถึงวันนี้ครับอ่า
อืมจริงๆผมเจอน้องมิวเนี่ยก็จริงเคยเจอใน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 เฟซ
อ่าฮะ
เขาไปรีวิวรถคันหนึ่ง ก็เออถูกใจเขาก็เลยติดต่อเข้ามา เลยคุยกันทาง inbox แล้วก็ มาคุยกันทางที่ศูนย์เลย
อ่าฮะ
เขาต้อนรับดีมาก
ครับ
เขาอัธยาศัยดีเป็นกันเองทุกครั้งที่คุยกัน เราก็เริ่มแลกไลน์แลกไลน์อะไรเราก็คุยกันมาตลอด
เจอเซลล์ทางวิดีโอรีวิวรถคันหนึ่งแล้วถูกใจมากแล้วพอคุยไปคุยมาเนี่ยมีวันบ้าครับ <laughs> มีวันมีวันบ้า
เก่งเก่งดีเขาแนะนำดี
ก็ แนะนำดีให้ของแถมจัดเต็มนะครับก็เลยถูกใจ
ใช่ใช่ ใช่
อ่างั้นฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังสนใจรถรุ่นนี้หน่อยครับอ่า
ครับ ใครก็ตามที่สนใจรถหรือหารถจะหารถใหม่จะใช้ในปีใหม่นี้หรือว่า จะใช้ต่อไป
อ่าฮะ
ผมแนะนำเลย Mitsubishi Xpander Cross
อ๋อ
อ่า ผมเข้ามาดูแล้วถูกใจมากๆเลย
อ่าฮะ
ยิ่งออกจากศูนย์นี้ยิ่งถูกใจใหญ่เลย
<laughs>
อ่าอย่าลืมนะครับมากันมามาดู
โอเค
มาคุยกับน้องมิวดูก็ได้
อ่า
น่าก่อน
โอเคครับคุณพ่อขอบคุณครับก็สุดท้ายนะครับผมนะฮะในตัวแทนมิตซู
ครับ
JMC สาขาสายไหมนะครับก็ขออวยพรคุณพ่อเลยแล้วกันนะครับให้รถคันนี้นะครับนำพาเงินทองโชคลาภทุกอย่างมาหาคุณพ่อขอให้คุณพ่อมีงานเยอะๆที่สำคัญนะครับ ถ้าถูกรางวัลแล้วยังไงโทรหาผมด้วย <laughs> โอเคครับงั้นวันนี้พวกเราผมมิวมิตซู JMC และคุณพ่อนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ